แพร่ข่าวออนไลน์ สื่อออนไลน์ของคนแพร่ นายกสมาคมกู้ภัยแพร่ยืนยันศึกมวยรวมใจกู้ภัยแพร่เพื่อการกุศลจัดแน่นอนค่ะ โดยเมื่อเช้าวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที ที่สนามกีฬาไก่ชนทุ่งกวาว หมู่ที่หนึ่ง ตำบลทุ่งกวาว อำเภอเมืองแพร่ จังหวัดแพร่ นายพัฒนพงษ์ พงนวล นายกสมาคมอาสาสมัครกู้ภัยจังหวัดแพร่ นายพีรศักดิ์ บุญธินิพันธ์ สมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่เขตหนึ่ง อำเภอเมืองแพร่ นายเทวันกาแก้ว ผู้ใหญ่ม่าน ผู้ประสานงานการจัดการแข่งขัน ได้ร่วมกันแถลงข่าวการจัดมวยการกุศลของสมาคมอาสาสมัครกู้ภัยจังหวัดแพร่ พร้อมกับมอบถังออกซิเจน พร้อมอุปกรณ์จำนวนสองชุด ให้กับอาสาสมัครหน่วยกู้ภัยแพร่ และมอบรถเข็นผู้พิการให้กับอสม เพื่อใช้ในการช่วยเหลือผู้ป่วยจำนวนห้าคันค่ะ โดยนายพัฒนพงษ์ นายกสมาคมอาสาสมัครกู้ภัยจังหวัดแพร่บอกว่าอาสาสมัครกู้ภัยจังหวัดแพร่จะจัดศึกมวยรวมใจกู้ภัยแพร่เพื่อการกุศลในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม เวลา สิบแปด นาฬิกาเป็นต้นไป ที่ลานหน้าสนามกีฬาไก่ชน บ้านทุ่งกวาว หมู่ที่หนึ่ง ตำบลทุ่งกวาว อำเภอเมืองแพร่ ทำให้เกิดกระแสการเข้าใจผิดเนื่องจากการสื่อสารที่ผิดพลาดทางสมาคมไม่ได้มีการเรี่ยไร การจัดงานครั้งนี้เป็นระบบ มีทีมงานจัดจำหน่ายบัตรให้กับผู้ใจบุญที่จะช่วยเหลือสาธารณกุศลผ่านกู้ภัยแพร่ ไม่ว่าจะหน่วยงาน ห้างร้าน และบ้านเรือน ก็จะมีบริการส่งให้ถึงทุกที่ ซึ่งบัตรในการเข้าชมจะมีบัตร หนึ่งพัน บาทเป็นบัตรอุปถัมภ์ และบัตร สองร้อย บาทสำหรับบุคคลทั่วไป ตามวัตถุประสงค์ในการจัดชกมวยการกุศลในครั้งนี้ คือจะซื้อวัสดุอุปกรณ์ในการช่วยเหลือผู้ประสบภัย เพื่อจัดซ่อมปรับปรุงรถขนส่งผู้ป่วยและผู้เสียชีวิต จัดมอบทุนการศึกษาให้เด็กนักเรียนผู้ยากไร้และด้อยโอกาส จัดมอบข้าวสารอาหารแห้งให้ผู้พิการ ผู้ด้อยโอกาสและอื่นๆอีกเป็นจำนวนมาก สำหรับท่านไหนที่สนใจสนับสนุนหรือต้องการสอบถามรายละเอียดเกี่ยวกับการจัดงานในครั้งนี้ สามารถติดต่อประสานงานมาได้โดยตรงที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า เก้า ห้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า สอง หรือเบอร์ศูนย์กู้ภัยแพร่ ศูนย์ ห้า สี่ ห้า สอง หนึ่ง เก้า สอง เก้า ค่ะ ส่วนทางด้านนายพีรศักดิ์บุญทินิพันธ์ หรือสจติน้อย สมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่เขตหนึ่ง อำเภอเมืองแพร่บอกว่า การจัดมวยรวมใจกู้ภัยแพร่ในครั้งนี้ จัดจริง ทำจริง ไม่ได้มีการเรี่ยไรอะไรทั้งสิ้น ต้องขอขอบคุณหัวใจทุกๆดวงที่ให้การสนับสนุนและเป็นห่วงใยในนามกู้ภัยแพร่ สามสิบ ปี ที่ท่านพัฒนพงษ์ นายกสมาคมกู้ภัยแพร่ได้ช่วยเหลือสังคมมา มีหลายท่านได้มีเสียงตอบกลับมาว่าเป็นห่วงเป็นใยในหลายเรื่อง ทางกู้ภัยแพร่และทีมงานก็ได้ปรับแก้ไขการทำงานและจะเดินหน้าต่อไป โดยเฉพาะทีมงานจัดจำหน่ายบัตรจะเป็นคนในพื้นที่ ซึ่งขอขอบคุณทุกท่านที่ห่วงใยและให้การสนับสนุนในครั้งนี้ค่ะ ส่วนทางด้านนายเทวันกาแก้ว ผู้ใหญ่ม่านกล่าวปิดท้ายบอกว่าขอสวัสดีกับพ่อแม่พี่น้องชาวแพร่และต่างจังหวัด ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมนี้ เวลาตั้งแต่ สิบแปด นาฬิกาเป็นต้นไป ขอเชิญชวนมาชมศึกมวยรวมใจกู้ภัยแพร่เพื่อการกุศลที่ลานหน้าสนามกีฬาไก่ชน บ้านทุ่งกวาวหมู่ที่หนึ่ง ตำบลทุ่งกวาว อำเภอเมืองแพร่ งานนี้จัดเพื่อการกุศลอย่างแท้จริง และขอขอบคุณผู้ที่สนับสนุนการจัดงานในครั้งนี้ สุดท้ายอย่าลืมโดยเฉพาะชาวไก่ชนและคอมวยในจังหวัดแพร่ อย่าลืมมาพบความสนุกสนานตามวันและก็เวลาและสถานที่ที่บอกไว้ค่ะ
นะครับ แล้วปีนี้ ทางสจ พีศักดิ์หรือตีน้อยทางผู้ใหญ่ม่านนะครับ แล้วก็ทีมจัด มวยจากต่างจังหวัดนะจากกรุงเทพจากชลบุรีมาช่วยเรานะครับเห็นว่าเราทำทำจริงแล้วผมมีรถกู้ภัยใหม่อีกคันหนึ่งนะครับซึ่งกำลังประกอบ ข้างในอยู่นะฮะต้องใช้ทุนอีกประมาณ สองสาม แสนนะครับท่านก็เห็นด้วยว่าจะมาช่วยระดมทุนนะในการจัดรถ พยาบาลอีกหนึ่งคันเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยผู้ประสบอุบัติเหตุต่างๆในพื้นที่จังหวัดแพร่และจังหวัดใกล้เคียงนะครับ วันนี้ตามวัตถุประสงค์เราก็จะ ระดมทุน จาก พี่น้องประชาชนนะครับเราไม่ใช่เป็นการเรี่ยไรนะครับเป็นการขอ ความเมตตาจากทุกท่านสนับสนุนซื้อบัตรมวยนะจะจะมีทีม จำหน่ายบัตรนะครับที่นำไป ที่ระยะไปถึงท่านนะครับ ตามบ้านเรือนหรือหน่วยงานต่างๆนะครับ ตอนนี้เราจะทำบัตร เพิ่มเป็นบัตรแค่ หนึ่งพัน บาทบัตรอุปถัมภ์นะครับ แล้วก็บัตรทั่วไปสองร้อยบาท ซึ่ง คาดว่าทางพี่น้องชาวจังหวัดแพร่สามารถช่วยเหลือเราได้ในระดับหนึ่งนะครับ ตามวัตถุประสงค์ที่เราได้กล่าวมาแล้วว่าเราจะนำ รายได้นะครับ มาซื้อจัดหาอุปกรณ์ต่างๆประจำรถกู้ภัยและ แล้วก็ หาทุนการศึกษา ให้เด็กนักเรียน แล้วก็จัดซื้ออุปกรณ์ให้ผู้ป่วยติดเตียง นะครับผู้ที่ไม่ ด้อยโอกาสหรือไม่สามารถช่วยเหลือตนเองได้เช่นรถวินแชร์นี้นะครับก็วันนี้เราเป็นรถแรกที่เราได้นำรายได้ที่ทุกท่านในจังหวัดแพร่ได้สนับสนุนให้เราเราต้องขอขอบคุณอีกครั้งครับที่ท่านให้การสนับสนุนมานะครับ
ขอกราบสวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดแพร่จังหวัดใกล้เคียงทุกๆท่านครับ สืบเนื่องจากการจัดมวยนะครับเนาะศึกกู้ภัยรวมใจ ศึกกู้ภัยรวมใจแพร่การกุศลนะครับที่ผ่านมาเขาได้แถลงข่าวในวันวันที่สองพฤศจิกายนที่ผ่านมาเป็นครั้งแรกครั้งนี้เป็นครั้งที่สองครับพ่อแม่พี่น้อง เขาขอนะครับเชิญชวนพี่หมอพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านครับร่วมชมมวย เราจัดจริง ทำจริงนะครับไม่ได้เกิดการเรี่ยไร อะไรทั้งสิ้น ขอบคุณหัวใจพี่น้องทุกๆดวงนะครับ ที่ให้การสนับสนุนและเป็นห่วงเป็นใยในนามกู้ภัย สามสิบ ปีที่ท่านนายกกู้ภัยท่านพัฒนาพงษ์พงษ์นวลได้ทำมาวันนี้ได้รับฐานน้ำใจจากพ่อแม่พี่น้องนะครับได้มีเสียงตอบกลับมาว่าเป็นห่วงเป็นใยในเรื่องนั้นเรื่องนี้นะครับแต่ท่านนายกก็ได้ปรับแก้ไขกับทีมงานที่จัดมวยจากกรุงเทพพร้อมกับท่านผู้ใหญ่ม่านเขาจะเดินหน้าต่อไปสิ่งที่เขาทำนั่นน่ะคือความจริงบ่ได้เลียไรนะครับหัวใจทุกดวงกราบขอบพระคุณวันนี้รถวินแชร์มาแล้ว เครื่องออกซิเจนมาแล้ว ทีมงานอสมมีพร้อมที่จะต้องมานะครับฮับไปเพื่อนำไปใจเกิดประโยชน์สูงสุดในครั้งนี้นะครับ เขาต้องขอขอบพระคุณและอนาคตนะครับที่ผ่านมาพี่น้องทุกท่านเป็นห่วงเป็นใยว่าทีมงานที่จำหน่ายบัตรนั่นน่ะเป็นคนต่างจังหวัดแต่วันนี้เราปรับละ นะฮะเราคุยกันผู้ที่จำหน่ายบัตรนะครับจะต้องเป็นคนในพื้นที่บวกกับทีมงานต่างกรุงเทพนะครับสิ่งนี้เขาจะลงเขาระลึกถึงความเป็นพี่เป็นน้อง ความเป็นจิตอาสาของทุกๆท่านที่มอบเพื่อกับกู้ภัยแพร่ เขาบ่ลืมครับวันนี้ท่านช่วยเขาเขาก็ช่วยท่านต้องขอกราบขอบพระคุณทุกๆท่านครับอย่าลืมนะวันที่ยี่สิบสี่ธันวานะครับ ชมมวยศึกรวมใจกู้ภัยแพร่มหากุศลครับผมกราบขอบพระคุณทุกๆท่านครับ
กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ชาวจังหวัดแพร่และจังหวัดใกล้เคียงนะครับ วันที่ยี่สิบสี่ขอเชิญชวนนะครับ ทุกๆท่านมาชมมวยการกุศล ที่สนามไก่ชนแห่งนี้นะครับ บ้านหนองกวาวหมู่ที่หนึ่ง ครับงานนี้เขาจัดเพื่องานกุศล การกุศลแต้ๆเลยนะครับ ก็ขอเชิญชวนทุกๆท่านที่มีใจบุญใจกุศล ช่วยกัน ผลักดันให้งานนี้ สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี กับ ก็ขอเชิญชวนนะครับทั้ง ชาวไก่ชน และ ชาวคอมวยทุกๆท่านนะครับวันที่ยี่สิบสี่เฮามาบะกันที่สนามไก่ชนแห่งนี้ นะครับ ก็ขอเชิญชวนทุกๆท่านนะครับ ขอบคุณครับ
สำหรับ การจัดมวยครั้งนี้อาจจะมีข้อผิดพลาดหรือว่าข้องใจอะไรนะสำหรับผู้ที่จะสนับสนุนครับถ้ามีเหตุการณ์อะไรปัญหาอะไรเกิดขึ้นนะกรุณาครับติดต่อผมโดยตรงครับ ตามเบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้าเก้าห้า หนึ่งหนึ่งเก้าสอง หรือที่สำนักงานกู้ภัยจังหวัดแพร่นะครับ ศูนย์ ห้า สี่ ห้า สอง หนึ่ง เก้า สอง เก้า สอบถามรายละเอียดได้เลยนะครับ ถ้าหากมีข้อสงสัยอะไรที่ท่านไม่สบายใจว่าเราจัดจริงหรือไม่
เป็นห่วงเป็นใย
นะครับหรือไม่ได้จัดจริงตามข่าวที่หลายๆท้องที่เกิดขึ้นมานะครับแน่ ผมยืนยันครับว่าเราจัดจริงครับ ขอบคุณมากครับ ละคน
อ๋อ
เอากับกู้ภัยจับมือของ อ่า มาจับมือของ
ไอ้ปีกู้ภัยมาค้นลองตั้ม เก็บวิดีโอก่อนจ้า
ขาดถึงข้อหนึ่งนายทะเบียน
แน่นอน
สีม่วงสีม่วง
ได้